ความเป็นกลางของสวิตเซอร์แลนด์ถือเป็นหนึ่งในแกนกลางด้านนโยบายต่างประเทศของสวิตเซอร์แลนด์ต่อเนื่องเป็นเวลามานานหลายร้อยปี นโยบายดังกล่าวถือเป็นการแสดงความไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดทั้งในด้านทางการเมือง และการทหารของประเทศขนาดเล็กและตั้งอยู่กลางเทือกเขาเอลแห่งนี้ที่มีประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการย้อนกลับไปถึงปี 2358 ตามที่ระบุอยู่ในสนธิสัญญาปารีสซึ่งเกิดขึ้นหลังจากการสิ้นสุดของสงครามนโปเลียนและเป็นกฎหมายระหว่างประเทศฉบับแรก ซึ่งให้การยอมรับความเป็นกลางของสวิตเซอร์แลนด์ การวางตัวเป็นกลางของสวิตเซอร์แลนด์ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเรื่องทางยุทธศาสตร์ทั้งในด้านการเมืองความมั่นคงและเศรษฐกิจ สวิตเซอร์แลนด์สามารถผ่านพ้นสงครามโลกครั้งที่2ได้โดยไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับใครหรือประกาศตัวว่าอยู่ตรงข้ามกับฝ่ายใด เนื่องจากมีการระบุเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนว่าสวิตเซอร์แลนด์จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งด้านอาวุธทุกรูปแบบแต่เน้นย้ำว่าประเทศแห่งนี้ต้องมีกองทัพและชายสัญชาติสวิสต้องเข้ารับการฝึกอบรมทางทหาร ล่าสุดสำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่ารัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ออกแถลงการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมายืนยันการยึดมั่นและรักษาจุดยืนของการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงที่เป็นกลางมานานหลายทศวรรษ และจะดำเนินงานเพื่อรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองจากหลักการของความเป็นกลางต่อไป ความเคลื่อนไหวของรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์เกิดขึ้นหลังการปฏิเสธข้อเสนอแนะโดยคณะกรรมาธิการ2ชุดในสภาแห่งสหพันธรัฐ ซึ่งเรียกร้องให้มีการผ่อนคลายนโยบายเกี่ยวกับความเป็นกลางเนื่องจากวิกฤตในยูเครน ตลอดเวลาที่ผ่านมาสวิตเซอร์แลนด์ไม่เคยมอบความสนับสนุนด้านอาวุธให้แก่ยูเครนไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม การไม่อนุญาตให้ประเทศใดอาศัยในสวิตเซอร์แลนด์เป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธผ่านไปยังยูเครน และไม่อนุญาตให้มีการส่งอาวุธที่มีชิ้นส่วนผลิตในสวิตเซอร์แลนด์ต่อไปให้กับยูเครนด้วย แม้หลายประเทศในยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี สเปน และโปแลนด์เรียกร้องให้มีการผ่อนผันก็ตาม อย่างไรก็ดีรัฐบาลสวิสร่วมใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียในระดับหนึ่ง และสนับสนุนการให้รัฐบาลมอสโกยุติปฏิบัติการทางทหารในยูเครน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store